สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเขารู้สึกยังไงกับเรา มีให้เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง แล้วก็กองที่ สาม นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันจันทร์ มีคนเกิดวันอังคาร แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันวนๆเวียนๆกันหลายรอบหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่หลายรอบการรู้จักกันรู้สึกว่ามีคำว่าศีลเสมอกัน มีอะไรที่ทัดเทียมกัน มีความคล้ายกัน มีความเข้ากันได้ มีความเหมาะสม เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของเรากับเขาก่อนนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ หนึ่งเหรียญ ควีนถือไม้ เก้าไม้ Wheel of Fortune เอ่อ The Moon ลัคนาราศีมีนกรกฎ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะถูกใจกันใช่ไหม ต่างคนต่างถูกใจกันนั่นแหละ แต่ว่ามีคนที่เข้าหาหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนอีกคนนึง เขาดูเชิงอ่ะ เขาไม่ เขารู้สึกคล้ายกัน ต่างคนต่างชอบกัน แต่มีคนนึงที่แสดงออก ส่วนอีกคนนึงไม่กล้าแสดงออกเลย รอให้คนที่กล้าแสดงออกแสดงออกก่อน แล้วขอดูความจริงใจก่อน ถึงจะให้ความรู้สึกนั้นกลับคืน ถึงจะแสดงความรู้สึกนั้นกลับคืน ความสัมพันธ์นี้นะคะ หนึ่งเลยถ้าไม่ได้รู้จักกันเป็นเวลานานมากๆ ก็จะมีความรู้สึกที่ผูกพันมากๆ ตัวเขาเองเข้ามาในชีวิตเราในช่วงเวลาที่ตัวเราเองอะไม่ได้คาดหวังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ เขาเข้ามาแบบเป็นเซอร์ไพรส์ในชีวิต เข้ามาในช่วงเวลาที่การงานเรามั่นคง ตัวคนที่เลือกกองที่หนึ่งเองน่าจะมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานเข้าสังคมเก่งมองถึงความก้าวหน้าในเรื่องการงานตลอดเวลา แต่เรื่องความสัมพันธ์น่ะมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยกับคนเนี้ย ถ้ายังคุยกันอยู่มันก็เป็นจุดที่แบบจุดที่อยู่ไม่แฮปปี้เลย แต่จะไปต่อก็ไปไม่ได้ จะชัดเจนก็ชัดเจนไม่ได้ จะมีความสุขเต็มที่ก็มีไม่ได้ แต่จะเลิกจะถอยตอนนี้ก็ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอยู่จุดที่อยู่ แต่ถ้าเลิกคุยกันแล้ว มันเป็นความรู้สึกของการที่จะแบบว่า ถามว่าตัดใจได้เลยไหม ก็ไม่ได้ตัดใจ ไม่ได้ตัดใจได้เลย รู้สึกแค่ว่ายังเจ็บอยู่ ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยด้วยซ้ำยังอยู่ที่เดิม แต่แค่ปิดบังความรู้สึกมากขึ้น อืม บอกหรือยังว่ามีเลขหนึ่ง เลขเก้า เลขสอง เอ่อ ตัวเขาเองอะเข้ามาในชีวิตเราด้วยเรื่องของโชคชะตาจักรวาลจัดสรรมาให้มันเป็นอะไรที่จะต้องเจอกันอยู่แล้ว ไม่กรรมดีก็กรรมไม่ดี ตัวเขาเองน่าจะวนเวียนอยู่ในชีวิตเราหลายรอบแล้ว แล้วก็ถ้านี่คือรอบแรกอาจจะมีการวนเวียนมาอีก ความสัมพันธ์นี้มันอยากจะขยับขยาย พยายามที่จะขยับขยายความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่เห็นจะขยับขยายได้สักที เหมือนจะดี เหมือนจะได้ความชัดเจน เหมือนสถานะจะชัดเจน เหมือนจะมีความสุข เหมือนจะพัฒนาขึ้น สุดท้ายมันก็เจ็บลงตรงที่ว่ามีใครสักคนหนึ่งทำอะไรแทงข้างหลังกันหรือเปล่า หรือรวมไปถึงการที่ว่าต่างคนต่างกลัวผิดหวัง ต่างคนต่างระแวง จนมันไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะ เออ นึกออกปะ คือเจตนาดีแต่การกระทำไม่ค่อยดี แล้วก็การลงมือทำกับความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยดี เออ มันมีคนที่กลัวความผิดหวังจนแสดงนิสัยไม่ดีออกไปก็ได้ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ กับเขาที่เรานึกถึงนะ พฤษภ เอ่อ ตุล แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นึกขึ้นได้เลยคือกองที่หนึ่งเนี่ย บางคู่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจบกันสวยไม่สวยอะ แต่มันก็มีการแบบพูดจาใส่กันไม่ดี หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกนินทา เออ รู้แค่ว่าแบบพูดไม่ดีใส่กัน พูด แล้วไม่ได้พูดใส่หน้านะ พูดลับหลัง หรือถูกกล่าวถึงลับหลังอะไรเงี้ย ถ้าไม่คู่กรณีเราพูดไม่ดี ก็จะเป็นเพื่อนของเขาหรือคนรอบตัวนินทาอะไรเงี้ยให้ระวัง กุม ธนูค่ะ ครบยัง กุม โอ๊ย เดี๋ยวนะ ตุล เออ แต่กุมก็ออกมาด้วย มีพฤษภ มีตุล มีคนเกิดวันศุกร์ แล้วก็มีคนเกิดลัคนาราศีธนูนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ ตอนนี้เขา ที่เราถามถึงอะ ไม่ว่าในความรู้สึก เอ้ย ไม่ว่าในสถานะอะไร เขารู้สึกยังไงกับเรา สิ่งแรกที่รับรู้ได้ตัวเขาอะ ถ้ายังไม่ได้คุยกัน หรือถ้ามันมีสถานะที่ไม่ชัดเจน มีความรู้สึกแบบ ก็ยังตัดเราไม่ขาด ยังอยากพูดคุย ยังอยากหันกลับมา ยังอยาก ยังอยากมีเราไว้ ยังอยากแอบหาเวลามาหาเราอยู่ อ่ะ นึกถึงหน้าเขาไม่ต้องคิดอะไร ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เจ็ดเหรียญ อืม The Lover อืม หนึ่งไม้ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ เออ ทำไมเขารู้สึกว่าแบบ โอ้ยคนเนี้ยในใจเขาไม่มั่นใจในตัวเองเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก เขาเป็นคนขี้กังวล เขาเป็นคนกลัวการผิดหวัง กลัวความผิดหวังในเรื่องความรัก สิ่งที่เขาคิดกับเราอ่ะ เขากังวลเหมือนกันนะ เขาก็แอบกลัวว่าเราจะไปทำให้เขาเจ็บ กลัวว่าเราจะไปทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า เออ ถ้าเขาทำนิสัยไม่ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขากลัวเสียใจ แล้วก็ณวันนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เออ รักค่ะ รัก รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกรัก แต่ว่าศีลธรรมก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เขารู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนที่มีค่ามากๆในสายตาเขาไม่รู้ว่าไปทำอะไร แต่รู้สึกว่านิ่งแล้วก็มีค่ามากๆ บางทีตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขาดีพอสำหรับเราหรือเขาโอเคสำหรับเราไหม เราจะชอบเราจะเห็นค่าเขาไหม แล้วก็เราไม่รู้นะว่าอันเนี้ยมันเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองไหม แต่ตัวเขาอะรู้สึกว่าตัวเขาทำดีมากๆแล้ว ดีที่สุดแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาดีแล้ว แล้วเขาก็คาดหวังให้เราทำดีคืนเขาบ้าง เออ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ แต่ก็ให้ดูที่การกระทำเขาแล้วกัน ถ้าอยู่ห่างกัน ถ้าอยู่ไกลกัน หรือว่าถ้าอยู่ใกล้กันนะ อันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันดีหรือก้าวหน้าขึ้น อาจจะต้องทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งตัวเขาเองอะมีความคิดที่อยากจะเดินทางมาหา อยากที่จะทำอะไรร่วมกันเหมือนกันนะ ยังอยากรู้สึกดีๆ ยังมองว่าเราเป็นคนนั้นที่อยากเรียนรู้ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วย สิ่งหนึ่งที่ตัวเขารู้สึกเลยก็คือความสัมพันธ์นี้ยังอยากมีไว้ในชีวิตยังอยากคุย แต่ก็มันเป็นการคุยแบบสม่ำเสมอ เธอโอเคไหมล่ะกับฉันที่มันไม่หวือหวา กับฉันที่มันเดิมๆ เธอจะเบื่อหรือเปล่า ฉันเองมันก็แค่คนที่โฟกัสแต่เรื่องการเงินไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก แต่ฉันก็มีความรักอยู่นะ เธอจะโอเคไหม ถ้าเธอโอเคฉันก็จะมอบความรู้สึกนี้ให้เธอ เออ มันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยที่เขารู้สึกกับเราในตอนนี้มันไม่ได้แบบโรแมนติกขนาดนั้น เพราะคนที่เราถามถึงเขาน่าจะโฟกัสแต่เรื่องการเงินน่ะเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง กองที่สองคนที่เลือกไพ่ใบนี้เกิดปีฉลูหรือเปล่าคะ มีคนเกิดวันพฤหัส มีคนเกิดวันจันทร์ มีคนเกิดวัน เอ่อ มีบางคนเกิดวันเสาร์ แล้วก็รู้สึกว่ากองที่สองเนี่ย หนึ่งเลยบางคน แต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาดูจะตกเป็นรองผู้ชาย ตกเป็นรองผู้ชายหมายความว่า เอ่อ ยอมเขาตลอด เข้าหาเขาตลอด คอยยอม คอย เอ่อ คอยอ้อน คอยง้อ เออ เรื่องอ้อนน่ะอาจจะไม่เกี่ยว แต่ว่าถ้ามีปากเสียงหรือถ้ามีปัญหากันน่ะ ก็จะเป็นตัวฝ่ายผู้หญิงที่เป็นคนง้อตลอด เออ นะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าตกเป็นรอง แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงมากๆในที่นี้ ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูนะ ส่วนใหญ่จะมีผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อพี่ชาย เพศตรงข้ามที่เป็นผู้ชายอะ ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตัวเราเองรู้สึกว่ารู้สึกถึงความมั่นคงอะ เป็นคนที่อดทนเก่งนะ ทำงานหนักรับภาระหนัก แต่ก็ทุกอย่างไปได้ดี เป็นคนที่รักอิสระมากๆเลยนะ บางช่วงเวลาถ้าจะไม่ทำก็คือไม่ทำนะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของกองที่สองกับเขาที่กองที่สองนึกถึงนะคะ ห้าเหรียญ แปดไม้ เก้าไม้ The Magician เด็กถือเหรียญนะคะ เอ่อ ใต้สำรับเป็น The World ลัคนาราศีมีนกรกฎธนูคนเกิดวันพุธ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลขแปด เลขห้า เลขเก้า ความสัมพันธ์นี้มันเจอกันทางออนไลน์หรือเปล่าคะ ได้รู้จักได้เจอกันทางออนไลน์หรือเป็นรักทางไกลรักที่ไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะเจอกันด้วยตัวจริงแต่ณวันนี้ส่วนใหญ่ได้ส่องได้มองกันแต่ในโซเชียล มีใครสักคนหนึ่งที่เอาตัวเองเป็นหลักไม่ได้สนใจนะแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ เน้นความสุขของตัวเองเน้นที่ตัวเองมีความสุขเอาตัวเองเป็นหลักเลย มีความสุขมากๆ ฉัน เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอแต่ฉันทำแบบนี้แล้วฉันมีความสุขฉันจะทำแบบนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย เราไม่รู้ว่ามีใครมาถามถึงคนเก่าที่เพิ่งบังเอิญเจอกันที่เพิ่งบังเอิญกดไลค์สตรอเบอรี่ เออ สตอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ สตอรี่ หรือเพิ่งบังเอิญได้มาแบบ ไม่ เหมือนลืมเขาไปแล้วไม่ได้นึกถึงเขาไปแล้วอะ แล้วแบบหัวข้อนี้มันโผล่ขึ้นมาพอดีประจวบเหมาะกับการที่เพิ่งเจอเขาพอดีไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอก็เลยอยากรู้ว่าแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มี เอ่อ แล้วก็มีคนถามถึงความสัมพันธ์ที่นะตอนนี้ระหองระแหงไม่เห็นปลายทางไม่เห็นอนาคตร่วมกัน ไปวันต่อวันทำทุกอย่างเป็นหน้าที่ไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกรักหรืออ่ะก็อาจจะรักแต่ว่าเธอเข้าใจคำว่าทำด้วยความเคยชินปะมากกว่าความรู้สึกอยากให้ทำซื้อดอกไม้ให้วันครบรอบเพราะมันเป็นธรรมเนียมกับซื้อดอกไม้ให้เพราะอยากซื้อให้เป็นของขวัญในวันปกติมันไม่เหมือนกันนะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ตัวเราเองเหนื่อยค่ะ มันเป็นจุดที่เหนื่อยอยากทิ้งอยากเทแต่ก็ทำไม่ได้ไปต่อก็ไปต่อไม่สุด ต่างคนต่างทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กันได้หรือว่าเป็นตัวเราเองที่แบกรับภาระความสัมพันธ์นี้หนักมากอยู่คนเดียว คิดเยอะคิดมากอยู่คนเดียว อืม ความสัมพันธ์นี้สร้างความหนักใจก็ได้นะ แล้วก็รู้สึกถึงการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งแย่งชิงกัน หรือว่าเป็นการพยายามเอาชนะหัวใจใครสักคนหนึ่ง เอ่อ ในที่เนี้ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนหนึ่งอยากขอความรัก อีกคนหนึ่งบอกว่ายังก่อนยังไม่พร้อมยังไม่เอา เน้นในเรื่องคำพูดคำจา เน้นในเรื่องการเข้าใจกันในเรื่องการงานไม่งี่เง่า แล้วก็มันไปต่อกันเหมือนผู้ใหญ่อะ เออ ไปต่อด้วยความเหมาะสม ไปต่อด้วยความคุ้นเคย ไปต่อด้วยความผูกพัน อะไรอย่างเงี้ย อะ เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองกับเขาที่เรานึกถึงนะคะ เมษ พฤษภ มีนค่ะ กัน แล้วก็คนเกิดวันพฤหัส โอเค นึกถึงหน้าคนนั้นที่เราอยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ ว่าตอนนี้คนที่เราถามถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเรา เออ กองที่สองมันมีการบล็อก การปิดกั้นกันหรือเปล่า หรือว่า ณ ตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยทักไปเขาก็อ่านไม่ตอบไม่หายไปเลยนะ ตอนนี้ดูอยู่ตอบตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้บ่ายสองแล้วค่ะ เขายังไม่ตอบเลย เขารู้สึกยังไงกับเราคนที่คนที่เลือกกองที่สองนึกถึงหน้าเขานะคะ อืม ขอดูหน่อย สิบเหรียญ หกดาบ The Hermit ลัคนาราศีกันได้นะคะ อืม เจ็ดเหรียญ จริงๆเจ็ดเหรียญตกมาตั้งแต่สับรอบเมื่อกี้แล้ว แต่เราไม่ได้พูด สามดาบ โอ้ว้าว เพิ่งทะเลาะกันหรือเปล่า หรือเพิ่งมีความขัดแย้ง หรือเพิ่งมีความไม่เข้าใจกัน แค่มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างแบบทำเป็นไม่เป็นไร แต่ว่าก็ยังเถียงกัน เหมือนคนที่ดื้อรั้นแล้วมาเจอกัน แล้วก็พยายามเอาชนะกันทีเนี้ยเรื่องความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นน่ะ ณ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับเราอันดับแรกเลยรู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคยกับเรา รู้สึกเปรียบเราเสมือนเป็นครอบครัวเขานะคะ เขาไม่ได้แบบไม่ชอบหรือว่าตัดใจจากเราแล้ว แต่ทีเนี้ยณวันนี้ความรู้สึกที่มีอยู่เขาก็รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีปัญหาแต่มันไม่ถูกแก้ไขเลย ณวันนี้เรามากันถูกวิธีหรือเปล่า เรามากันถูกทางไหม มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเรายังไปด้วยกันได้นะ เพียงแต่ว่ามันมันมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจ มันมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขเพื่อที่จะไปต่อให้ดีกว่านี้ แต่เราไม่ช่วยกันแก้ไขหรือเราไม่ช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยทั้งคู่นะ เขาก็รู้สึกว่าณวันนี้มันต่างคนต่างเงียบอยู่ในพื้นที่ตัวเองหรือเปล่า ตัวเขาเองคิดหลายสิ่งหลายอย่างกับความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามแก้ไขปัญหาให้มันดีที่สุดโดยที่ไม่กระทบกระทั่งกับหลายๆอย่าง ตัวเขาเองยังอยากไปต่อ ตัวเขาเองยังอยากมีเรา แต่เขาก็เริ่มไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาคาดหวังผลตอบแทน เขาคาดหวังความมั่นคง เขาคาดหวังอนาคตร่วมกับเรา แต่ความคาดหวังนี้มันก็มากับความไม่แน่ใจ ตัวเขาเองไม่รู้สิว่าไปทำอะไรอ่ะ มันมีความรู้สึกผิดหวังอกหักเหรอ พูดจารุนแรงหรือเปล่า ถ้าพูดจารุนแรงในครั้งล่าสุดที่ทะเลาะกันเขาเสียใจและคำพูดนั้นมันค่อนข้างที่จะฝังใจเขา เออบางคนถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วเป็น third party เขารู้ว่าเราเสียใจหรือเขาเองก็เสียใจเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้จริงๆที่เขาเงียบไปมันก็สร้างความเครียดคิดเยอะคิดมากหรือสร้างปัญหาให้เขานอนไม่หลับเช่นเดียวกันนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะปรึกษาใครหรือเขาจะพูดกับใครหรือเขาจะทำยังไงให้มันดีขึ้น มันมีทั้งความรู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคย มีความคิดถึงด้วย มี มี แล้วก็อยากพาไปเจอที่บ้าน อยากพาไปเจอสังคมที่เขาอยู่ แต่เขาก็กลัวเขาผิดหวังเช่นเดียวกัน โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่สามไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันอาทิตย์ มีคนเกิดวันอังคาร อืม มันเข้ากันได้แต่ว่ามีความทะเลาะเบาะแว้ง มีความขัดแย้งกันหรือเปล่า อยู่ด้วยกันได้ เหมือนจะมีความสุข เหมือนจะเหมาะสมกัน เหมือนจะเข้ากันได้ดี เหมือนจะเป็นคู่ที่รักกันดี แต่มันก็มีเรื่องความเครียด คิดเยอะคิดมาก ความกังวลอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือ ความสัมพันธ์นี้มักจะสร้างความเครียด ความคิดเยอะคิดมาก เรื่องน่ากังวลให้กับคนทั้งคู่ แล้วก็เวลาไปเดทกันหรือ ถ้าได้ไปสถานที่ต่างๆร่วมกันชอบชวนกันไปทำบุญ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือผลบุญส่งมาให้เจอกันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่เรานึกถึงนะคะ คิงถือเหรียญ อัศวินถือไม้ ควีนถือเหรียญ หกไม้ สามเหรียญ ใต้สำรับเป็นสามถ้วย เอ่อ ความสัมพันธ์นี้เจอกันจากเพื่อนหรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้หรือเปล่าจากการพูดคุยมีคนกลาง แนะนำให้รู้จักกันได้ ถ้าไม่จากเพื่อนหรือจากสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้มันก็จะเป็นในเรื่องของ เรื่องการงาน ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เอ่อ ในที่นี้มีคนมีเลขสามในวันเกิดกับเลขหกในวันเกิดนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก รู้สึกว่า เขาก็คือสเปคของเรา อาจจะไม่ใช่รูปร่างหน้าตาหรือหลายๆอย่างมันตรงใจมันถูกสเปค แล้วตัวเราเองก็เป็นสเปคของเขาเหมือนกันที่เขาตามหา ฉะนั้นคนทั้งคู่เนี่ยนิสัยคล้ายกันมาก มีมุมมองคล้ายกันมาก สถานะเท่าเทียมกัน ฐานะเท่าเทียมกัน หน้าที่การงาน คือทุกอย่างมันเหมาะสมกันไปหมดเลยอะ แล้วก็ รู้สึกถึง ชอบหาเงินกันทั้งคู่ ชอบอยู่ติดบ้านกันทั้งคู่ ไม่ชอบไปไหนทั้งคู่ ถ้าไปก็คือไปด้วยเรื่องการงานหรือไปเพื่อแบบมีความสุขบางสิ่งบางอย่าง หรือตกลงสัญญาไว้แล้วว่าจะไปก็จะไป หรืออยากไปจริงๆอะชอบมากเลยในสถานที่นี้ก็ไป ส่วนใหญ่มักจะเดินทางกันเพราะว่าแบบต้องได้อะไรสักอย่าง ไปแล้วได้ข่าวดีก็จะไป ไปทำบุญไง ถึงบอกว่าชอบทำบุญหรือเปล่า เอ่อ ไปแล้วต้องไปงานแต่งต้องไปงานสังสรรค์ เออ ถึงจะไป สัญญากับเพื่อนไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวตรงนี้ด้วยกัน เพื่อนชวนตกลงไว้แล้ว เออ ก็เลยไป ไม่งั้นก็คือไม่ไป เออ ณ ณ หน้าไพ่วันนี้บอกแค่ว่าเข้ากันได้ดี มีความสุขกัน มีความชอบเหมือนกัน คนคล้ายๆกัน วุฒิ เอ่อ วัยวุฒิ อายุ ทุกอย่างคล้ายๆกัน เท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำ ถ้าแก่กว่าก็บวกลบไม่เกินหนึ่ง เด็กกว่าก็เช่นกัน ความคิดอะประมาณนี้เลยอะ เหมือนอายุเท่ากันเลย อืม ความสัมพันธ์นี้มันดูมีการพยายามให้ไปสู่การ คอมมิตเมนต์ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ ไพ่ว่างี้นะ ณ วันเนี้ย เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เลือกกองที่สาม คนเกิดวันเสาร์ มีใครหัวโบราณหรือเปล่าในที่นี้ คนเกิดเมถุน คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันจันทร์ค่ะ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัส ขอดูหน่อยว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา ถ้าให้อ่านแบบ สองกองที่ผ่านมา เขารักเรามากเลยอ่ะ เขาคลั่งรักเรามากเลยอ่ะ ตอนนี้มันอยากมีการรีเบิร์ธ มันอยากมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี มันเอ่อล้นไปด้วยความรัก มันโอ้โห นอนไม่ได้เลย ความรักมันทะลักออกมา ทำไมไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องไหม อืม อืม The World The Devil มังกรธนูเพิ่มได้นะคะ เจ็ดถ้วย Wheel of Fortune หกเหรียญและสำหรับเป็น High Priestess โอเค เราอะมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะลุ่มหลงในตัวเรามากเลยนะ และจริงๆ เอาจริงๆ ตัวเราเองก็ลุ่มหลงในตัวเขามาก แต่ว่าความลุ่มหลงเนี่ยชอบเขานะ ถูกใจเขามากเลย แต่ว่าไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากเข้าหาก่อน ไม่อยากคุยก่อน ไม่อยากอะไรก่อนเลย ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าดูมีความสุขเนาะกับการอยู่ กับตัวเองได้ ถ้าดูมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้ เขาดูเราไม่ออกเลยอะว่าว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่รู้จะใช้วิธีไหนในการเข้าหาเรา เขารู้สึกว่าเราเป็นคนช่างเลือกมากเลยในความสัมพันธ์ เราดูเป็นคนที่มองหาใครสักคนหนึ่งจากโลกออนไลน์หรือว่า หรือว่าจากที่ไหนก็ได้ แต่มองหา แล้วเขาก็มองว่ากองที่สามอกหักบ่อยจังเลย ผิดหวังฝังใจในเรื่องความรักแล้วก็รักสามเศร้าเหรอคะ เคยเป็นตัวเลือกเหรอ แต่เธอไม่ใช่ตัวเลือกเขานะ แต่เขาอะกลัวว่ากองที่สามอะมาในความสัมพันธ์นี้มีคนอื่นหรือเปล่า ให้เขาเป็น choice ให้เขาเป็นตัวเลือกหรือเปล่า อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหม ทำไมดูเป็นเขาพยายามเข้าหาหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว ดูเป็นเขาที่พยายามโทรหา เข้าหาคิดถึง พยายามหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่มีการกระตือรือร้น ไม่มีการหือ ไม่มีการอือ ไม่มีการทำอะไรเลย เขาก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการแข่งแย่งชิงดี อยู่ฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายเขาหรือเปล่า แล้วเธอก็สร้างอุปสรรคให้เขา เขาอยากเอาชนะใจ เขาพยายามที่จะแบบหลุดจากความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มีเขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว คิดถึงอยู่ฝ่ายเดียว เธอคอยรับสายฉันอยู่อย่างเดียวเลย เธอคอยเป็นที่คนที่แบบคอยรับอยู่อย่างเดียวเลย เบื่อเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ ทีเนี้ยบางคนอ่ะมันโดดเด่นในเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนในความลับ มือที่สามความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย ถามว่าเขารู้สึกยังไงใช่ปะ ตัวเขาเองก็ยังมี passion ในตัวเรานะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาเป็นคนรักง่ายไหนไว แล้ววันนี้เขายังมี passion เขายังเลือกเรา เขายังมีเราอยู่ในชีวิต แต่เขาก็มีตัวเลือกอื่นๆ และจากหน้าไพ่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไปหาตัวเลือกอื่นๆนะ ก็ยังประคับประคองไว้สองทาง แต่ถามว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม มันไม่สามารถพัฒนาได้เลย มันก็ยังวนเวียนกันอยู่แบบนี้ เออเขาคาดหวังให้ตัวเราเองมีความสุข ดังนั้นบางเรื่องเขาอาจจะพยายามเอาใจใส่เราเนาะ แล้วเขาก็รู้แน่ๆว่าเขามองข้ามความยุติธรรม วันใดวันหนึ่งเราจะต้องอกหักผิดหวังแน่นอน ตัวเขาเองอะ กับการที่เขาทำแบบเนี้ยเขาคิดว่าตัวเขาแฟร์ที่สุดแล้วนะสำหรับคนสองคน แต่เชื่อไหมล่ะ ทุกคนมันรู้ว่ามันไม่ได้แฟร์อะเออ เขาให้ได้มากกว่านี้ แต่เขาเลือกที่จะให้เศษความรักกับคนทั้งคู่ เขารู้ตัวนะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับเรานะตอนนี้นะคะ ฝากถึงคนที่อยู่ใน third party ด้วย แต่จริงๆแล้วว่าเขาก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้ทุกข์ร้อนกับความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าเธอมีความสุขด้วยซ้ำ โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ สาม ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ